หน้าบ้านนางอ้นเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ดอกบัวเพิ่นงามงาม มีสองสีบ่อ้น มีสีม่วงกับสีอันขาวเนาะ เออ สีบัวมีบ่ งามพี่น้องเอ้ย เตอ คักอะลี อันนี้เขาเพาะขายได้อ้นเลย เขาเพาะขายได้นี่ได้ เบี้ยหนึ่ง 100 บาท 200 บาทพุ้นมั้งนี่ นี่ดอกบัวพี่น้อง บัดนี้เฮามานั่งกันอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวนี้หันเบี้ยละแสน
เบี้ยละแสนกับ 200 ปลาย 100 ปลาย เบี้ยละ อะเกย เหียแล้วสวย
แต่เอาซื้อ
กินส้มบักม่วงกันพี่น้อง อันนาใด มากินส้มบักม่วงนำกันเด้อ มานั่งเล่นหน้าบ้านนางอ้นเย็นเย็น มากินส้มบักม่วงพี่น้องเอ้ย เกือบค่อยได้เงินล้าน
เอาเลย ปั้นคนนี้ได้
ฟังข่อยจบก่อนเนี่ยเด้อ อันน่ะเนาะ มื้อเช้าเนี่ย อันนั้นข่อยไปแลกเงิน 1,000 บาทแล และคนน่ะยื่นเรียงกันน่ะสามคน ยายน่ะก็ยื่นให้ 3,000 บาท ยายหนึ่งก็ยื่นให้ 4,000 แล้วก็ยื่นให้ 1,000 บัดนี้ เท่านั้นเลย อันน่ะยายน่ะก็ให้เรียบร้อยเลย อันนั้นยายน่ะก็ออกไปแล้ว ยายน่ะก็ออกไปแล้ว แล้วเท่านั้นก็ออกไปแล้ว เหลือแต่ข่อยบัดนี้ เพิ่นเลยยื่นให้ข่อยนั่นอัน ล้านหนึ่งเลยกับ 600,000 7 อันน่ะ 10,000 ข่อยละคิดไปคิดมา กูสิเอาบ่วะ ว่าสิได้พี่น้องสิเว้าพื้นก่อนมื้อเช้านี่ คือแบบ โอ้ มันสิบาปเงินเขาว่ะ คืนเขาซะอ้น นี่ข่อยจอดรถไว้ในห้างแล้ว แล้วข่อยย่างเข้าไปซื้อของเนาะ ข่อยคิดไปคิดมา โอ๊ย ไปคืนบ่ได้ บ่ได้ กูสิบาปว่ะ เลยบ่เอาเงินล้านหนึ่งนะ ลูกชายลาวเท่าละหล่อเด้ อันละฮะว่า เอื้อยนั้นแลกเงิน 1,000 เดียวเด้อ ว่าเจ้าน่ะให้เอื้อยหันหลายโพด โอ้ย เอื้อยเฮาขอบใจเด้อเอื้อย มันละว่าสิเนาะ ข่อยเลยคืนเขาไป คันซั่นก็ได้อยู่เด้ คันล้านหนึ่ง เขาบ่เอาดอกเงินหมู่พี่น้องเอ้ย เนาะอ้นเนาะ แม่นบ่แล <laughs> เจ้าจะเอาบ่อ้น
เจ้าออกแต่ห้านเรียบร้อยเลย
ออกแล้ว หากรถข่อยไว้ในห้านนั้นเดี๋ยวข่อย อันน่ะ เดี๋ยวข่อยก็ไปซื้อเครื่อง
เออ มันขึ้นกับความสำนึกอันนี้
อันนั้นแหละก็ยังว่า
จริงๆน่ะมันเป็นดวงเฮาแล้ว
บ่ แนวนั้นบ่อ้น
แนวนั้น
ขึ้นแนวนั้นบ่พี่น้อง เออ ข่อยคิดอยู่ว่าบัตรข่อย
ดวงเฮาแล้ว แต่มันดวงซวยของเขาว่าซั่นซะ
มันดวงกูเลยได้นี่ กูคือบ่เอาว่ะ คือ
เอา เฮาบ่ได้ไปลักของเขา
เออ เนาะ อดเนาะ เขาให้เฮาเองเนาะ
แต่ก็ให้ก็ดี คืนก็ดี
หากสำนึกเฮาหั้นนะว่า อันเงินเฮา 1,000 เดียว เฮาก็เลยนะ อายเองเด้อ้น แม่นบ่ เฮาก็เลยว่า เอาละ อันเจ้าบ่ได้ให้เงินเอื้อยผิดเด้อว่า ไปละว่าสิ เพิ่นก็เลยอันน่ะคืนมัน มันก็เลย เอ้ย โอ้ย ขอบใจเด้อเอื้อยเด้อ คันซั่นเลย พ่อมันสิด่า มันบ่เป็นของง่าย มันเว้านะ บ่กล้าเฮ็ดแล้วเนาะ
เมฆ
ในสำนึกเฮามีอยู่เนาะ ว่าซี่ซะ
บึ้ง
เฮง เฮงหรือซวยกันแน่ เฮงเฮาเนาะอ้นเนาะ เฮงเฮาเลยเนาะนี่เนาะ คือว่าเอานี้แหละคน เพราะว่าเฮงเฮาเลยเนาะ ยามันขึ้นไปก่อน
คืนก็ดี
ดีเนาะอ้นเนาะ ทำความดีว่าซี่ซะ
จะไปซื้อใส่
สลัดไปซื้อมา ไปลงซื้อมะเขือมาเก็บไปแลก1,000 บาท เหลือเงินอยู่400,000หมดแล้วแซ่บ เป็นจั่งใดแซ่บอยู่ อันนี้อยากหวานโพดเนาะ เห็ดดิบเขาก็บ่มีล่ะ ไปเปิ่งมา เรื่องจับบ่มีไปเปิ่ง ขึ้นมาของเพ่น่ะ
ลุงออกมากินหมกม่วงไหมลูก
เอ้ยลูกมันหมักแล้วน่ะ คืนเขาไปซะว่าขึ้นไปขึ้นมาน่ะ ย่างไปขึ้นไปนำได้โอ้ยกูสิเอาบ่เอา กูสิเอาหรือบ่เอาขึ้นไปมาซื้อของแล้ว
มันหลายคนลองเขาสับสน
เขาสับสนได้เรียนเป็นแถวนั่น หลายแท้
ถอดส่งคักแน่ได้
ถึกส่งแล้วเว้าเว้า
นุ่งขึ้นได้
นี้ได้ปะเนี่ย
เรื่องก่อนเด้อ
ไปไปไปเมียนไป น้องเมฆเห็ดอ่ะ เอากี่เท่านี่อ้นมาถมก่อน เอ้ยอย่าดึงส่งคืน ลุงมาแม่ลุง มังม่วงในลูกมาแม่ ตอนนั้นได้พี่น้องไว้มือซ้ำนะฮะ เฮาโชคดีหรือเฮาโชค หักกระยาดอกมะม่วงหวานเนาะ สมพอดี เฮาก็ คิดว่าเงินหมู่นะ เฮาเขาเลยไปคืนเฮาก็ฮู้จักอยู่สำนึกเอาเนาะว่าอันหยังว่าเฮาแลกพันเดียวเฮาก็ให้เขา แล้วเขาอันนั้นมันยังข่อยก็อันข่อยเลยคืนเขาบัดนี้ฮะนั่งไม่อีละ สบายดีลุงป้าหรือบ่ลูก
สบายดีจ้า
เฮ็ดหยัง เห็นไอ้นัดโทรหาอยู่บ่มื้อนี้
เราโทรจากเฮาติดเวียกเฮาคาเวียกอยู่แต่เฮาหับบ่ทัน
เออเราโทรมาเลยบ่รับสาย
เฮาตากเครื่อง
เราคิดฮอดพวกเจ้าเราว่า เขาก็โทรหานางที่เขาบอก โทรหาน้องสิลูกว่า เราเฮ็ดกับข้าว เรา มันได้แซ่บบ่
แซ่บอยู่
หวานเนาะมะม่วงเนาะ ผมเขายัง แซ่บอยู่ เป็นน้ำเลยอันนี้มันมีน้ำมันแซ่บ เราบ่นกินฮอดน้องเมฆกับน้องลุงกันว่า ข้อยก็เลยว่าโทรหาน้องที่ลูกข้อยบอก น้องนัดพี่น้องเออเป็นฮอดน้องกันเลย คำเป็นน้องเป็นเดือน เอาเนื้อมะขามหวานเนี่ยเนาะของแม่กันเนาะ ได้ห่มย้อนนะนางอ้นก็ได้ หมากพร้าวนะบ่เป็นหมากเลยเนาะ
มันตาย
บ่ตายดอกยังอยู่
อ๋อมัน ตอนแรกๆเขาเห็นมันคือสิตาย
มะละมุดเป็นหมากบ่มะละมุดนะ
มัน
ไปกินบ่
มันกินอยู่
หวานอยู่บ่
หวาน นี่มันออกลายหมากนะ
เอามันออกแล้ว
อืม
มันพวกออกบ่ลูก
มันกำลังออก
ได้ห่มได้พี่น้องเอ้ยมีห่มมีเงาใกล้แน่ คันเฮาอันนั้นเขามีแต่เดินอันนี้มันสิฮ้อนเลยเพื่อนเนี่ยมันสิฮ้อนเลยล่ะ เขามีห่มนี่ละใครแน่เนี่ยมันเย็นเนาะ นะลุงเนาะ
มะพร้าวมันจะเจริญเติบโต
มะพร้าวมันเท่าน้อยนะได้กินหมากเลย นี่มันลามมาเฮือนนักอ้นอีกแล้วเนี่ยนี่ฮะ ให้พอวันเรา
มันเริ่มโต
พันออกซะหน่อย
พันออกก็คือเรา
พันออกลีกออกมันได้ห่มอยู่มันก็เย็นนำธรรมชาติอะไรลูกเอ้ย กกมักเดือกับพันออกแล้วหนึ่งกกไปทางพุ่นมันไปทางพุ่นแหละ
มันใหญ่เร็วน้ำหนาฝนนั่นแหละ
เหมาะกับการหมองเย็นเบี้ยมแรงเนาะ
กิน เนาะยังว่าอยู่ เย็นก็เย็นแหละสิเป็นหยังเฮาสองคน เย็นนี่แหละ
ลุงก็จักยามได้สขี่รถเป็นมึง
ที่ซื้อให้แม่เนาะ
สิแอบมันอะไรนี่
อีอ้นอีอ้นอีอ้วนเลย นี่ค่อยตั้ง อิ่มแล้วค่อยนะ โอ้คันสั้นเนาะล้านหนึ่งมากก็สิซื้อมาเป็นลัง <laughs> ได้เงินล้านหนึ่งก็สิซื้อเป็นลังเลยเนาะ หากบ่กล้าเอาเงินหมู่ดอกย่านบาปย่านเวร
โอ้ตาย
หากใครเขาพูดไปเขาก็รวยได้เป็นเศรษฐีนะอ่อนเนาะ เฮาไปแล้วถูกเนาะ
เขารวยแล้วเฮาก็ถูก
เฮาไปแล้วถูก เฮาไปแล้วถูกไป ถูกรวยกับเงินเขาเนาะพี่น้องเนาะบ่กล้าเฮ็ดดอก ทางเขาบ่ได้ไปขี้หลักของเขาได้เลยนะอ่อน มันดวงเขาเกิดไปเกิดมากัน ขึ้นบ่ทันของนี่แหละขึ้นบ่ทันค่ะ ย่างเข้าตลาด ซื้อของแล้วเอ้าจะคืนจะดีกว่าป่ะ มีมะกาแฟนมหวานๆนะ ใส่นะกินนะลูก ลูกมันหมักเลยนะอุ่นนะ แซ่บนะลุงเนาะ นั่งตั้งแต่อยู่หลังบ้านแล้ว เมื่อยกินแล้ว เมื่อยกินแล้ว
ข่อยยังบ่ทันได้กินอยู่
อันนี้จะกินเจ้าอิ่มแล้วก่อนนะ ใช่ว่าห่วงเจ้า ข้าวนี่บ่เกิดนะอ้นน้องข้าวเนาะ พังเมื่ออีก 3-4 ปีมันจะออกมาได้ เออโคตรมันเนี่ย ใบอย่างงามนี่ดอกนี่ งามคือกันเนาะ
สีบัวได้นะ
สีบัววะ
เป็นสีแดง
งามได้เลย
ถ้าคือบ่เคยเห็นดอกมันเลย มันสิทันได้เห็นบ่งัวกินอยู่ตลอดแว่กิน
เอาประตูก็ อันนั้นคือว่าอัดอยู่มือได้ละแขนเจ้าลูก
อัดอยู่
มันเหยียดแขน
ผู้คนอื่นน่ะแหละเขามาบ่อัดบ่หยัง มันใส่ปากเปียกคือเก่า
ได้ห่มนี่แหละคักเลยพี่น้องเอ้ยทางอ้นนะ อันยังถามว่าเดินเนี่ยนี่เลยนี่เฮือนเจ้านี่ฮ้อนขนาดเลย ดีแต่อันเขาเฮ็ดไว้ห่มไม้ห่มตอกเฮ็ดไว้โลดบ่ต้องไปนั่นมันมากมันดอก
FC ท่วงอยู่ว่าหกขอยบ่ทันละเมียนมัน
บ่จะเข้าเมียน
ข่อยค้าน
หญ้ายุ่งก็สร้างมันวิดฝนก่อน
มันแห้งคักๆก่อนเนาะ
มันแห้งก่อนเอ้ยคนที่ชังหล่อเถอะเออเพิ่นนั่งนี่เนาะอ้นเนาะกระตูบน้อย
ข่อยอยากได้ตูบ แม่น้อย ตูบข่อยอยากตั้งวางพุ่น
ล้านปลายได้เออบ่แม่นเด้อหมื่นกว่าบาทได้ 5,000 6,000เลย
อาจารย์
เช็ดบ่ขี้นะ
บ่ได้ถือเด้อกระตูก
บ่ได้ถือกระตูบนี่มานั่งได้นี่
กระตูก
ม้วนเลย
จนจน
มันมีห่มห้ามพันถิ่มเด็ดขาดห่มนี่ถ้าบ่เอามาบังกล้องไม่เท่าเลย
จน จนจน
จะเทยจะเทย
จนจน
กินกิน
จน
เฮ้อ เฮ้อเพิ่นว่า
กินได้ไหม
บ่อยาก
เฮ้อเพราะว่า
บ่กินได้ เอากระโดดมาอย่างนี้เนาะ
โอ้ตอนนั้นได้ห้ามมาแล้วไป
ดึงไฟมา
ดึงไฟฟ้าแล้วมา
เออดึงไฟมาเสียบแบตเสียบเนี่ย ถ้าว่าฮ้อนๆพัดลมเครื่องหนึ่ง นอนในนี่
แต่ว่ามันมีตูบอะ
มุงหลังคาขักในโอ้ขักทุกคน
ยันที่อยู่แต่หน้าบ้านเนี่ย
ยังหน้าบ้านนั่นเลยจะมาอยู่หลังบ้านเรา
มันก็แดดนะ
อยู่แต่หลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะโอ้แซ่บเลย
เนี่ย
มันมีนั่งเนาะ
ใครคอยมีเงินคอยอยากเห็นสวนประดับงามๆเนี่ย
ดอกไม้ดอกตอก
จะให้มีอ่ะนะ
จะขึ้นนาขึ้นโต๊ะขึ้นจัง
น้ำพุนะน้ำไหลนะเห็ดลำธารเนาะ
เนาะอะไรอยู่ในหันเนาะเป็นหินผา
จโลจโล
ไหลหมุนลง
ใส่โซลาร์เซลล์เอา
จะไปทางไหนเดี๋ยวจะไปทางไหน
บ่ได้ใส่ไฟฟ้าใส่โซลาร์เซลล์ให้มันไหลตลอดนะ
ไปบัดนี้ไป คุณมันแล่นนะคุณ มันได้แล่นมันมีเดินมีความสุขแนะไปเฮิรนไปเถ่าแบบมันมีแต่ถ่านเนาะเราเล่นเราก็ดำหมดเลย
มีความสุขฮะ เพื่อนบัสภา
อันคันมีหม่องนั่งหม่องสตางอย่างดีๆเลยได้ ห้ามเทซีมังเด็ดขาดเลยนะ มันสิฮ้อนพี่น้องคันเทซีมังหลายกะ ฮ้อนได้บัดยามฮ้อนมาเลย อายฮ้อนมันผุขึ้นมาเนาะอ้นเนาะ ตอนนี้มันมีห่มไม้แล้วก็มักได้ห่มไม้ห่มตอกอะไรให้บ่เฮือนข่อยมีกุกไม้กุกตอกเรียนเป็นแถวอยู่ เพื่อนใดมันบ่มีก็บ่มีชีวิตชีวาได้เด้อสิบอกให้ เลี้ยวเข้าไปงามก็อย่าได้อ้นเนาะ คือว่ามันจักมันแบบใดเนาะมันบ่มีห่มมีเงาหั่นนะ
คือคนอันผมอมสองสามเส้นนะผมหัวโหลนแบบนั้น
คือคนหัวล้าน
คือคนมีหัวบ่มีผมแบบนั้นนะ
เออแม่นแม่นแม่น
มีหัวอยู่แต่บ่มีผม
หัวล้านผมล้าน
คืออีตาหัวล้านแบบนั้นล่ะ
คืออีตาหัวล้านนั่นคนนั่นแหละ
มีหัวแต่ว่ามีบ่มีผมอ่ะ มันก็บ่น่าเบิ่งว่าซั่นซะ
นั่นแหละ นั่นได้พี่น้องวันนี้ฮะ เอา โอเคเด้อจ้า พี่น้องเด้อลาไปก่อนคลิปนี่พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าวันนี้